Was blind, but now I see.
สูตรเต็มปอด เฮ้ยเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์ม ไม่ใช่เจ้าของฟาร์มภาพลวงตา อ๋อ แต่กูอยู่ไหนเนี่ย สงสัยจะเมาหนักไปหน่อยโอ้ยมึน เสียงใครแม่งยิงกันวะ ไปดีกว่า ไปเดินแมวน้อย ไอ้กวางกวาง เสร็จกูเสร็จกูแล้วมึงไปไหน เอาหายไปไหนวะเอากูยิงมันตกหน้าผามันหายไปไหน เอาเฮ้ย กวาง อยู่เขาแม่งหายไปแล้วช่างแม่งไม่เอาก็ได้ นี่ใครมาชนอะไรตายวะเนี่ย เอาเจ๊ ชนควายตายเหรอผมช่วยมาเจ๊ เจ๊ครับ โอ้ เอาเฮ้ยเฮ้ยเอา โอ้ควักมีดแล้วโอ้ยนี่มึงจากไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มึงก็อีกตัวหนึ่ง ตายไปแล้วเอา เอาเฮ้ยเฮ้ยเออโอ้ โห แล้วไม่บอกกูแล้วมันเป็นหน้าผาว่ะ โอ้โห แล้วกูตายในซอกเลยโอ้โห โอ้โห คาหมี โอ้ โหสภาพ กูตายหาแน่ รับก็ได้วะไป มียักษ์แถวนี้แน่ๆมียักษ์โฟ รถขายไอติมไอ้ซื้อรถขายไอติมพงปิ๊บจัดการมัน รถขายไอติม โอ้ โอ้เฮ้ยกูขอโทษกูไม่ตั้งใจกูแค่จะตามรถขายไอติมเฉยๆขอโทษ รถขายสมุนไพร รถขายสมุนไพรอ้าว กูยิงพังไป2 คันแล้วเนี่ย เอ้ยอีแตนซาเล้ง อีซาเล้งมึงตาย โอ้พงปิ๊บ สงสัยแล้วอดไอติมกับสมุนไพรแล้วอ่ะแย่จัง อู้หูเจอถ้ำแล้ว ถ้ำหมีเฮ้ย ห้องปิ๊บเข้าไปดิห้องปิ๊บ โอ้ โหเหยียบกูขอลาย โอ้ พระเจ้า เจ้าช่วย โอ้ โอ้ที่ไหนเนี่ย พระเจ้าช่วย ทำไมที่มัน ใจเย็นคุยกันก่อนคุยกันก่อนก็ได้ ไปไหนไปไหน ไปไหนมึง ไอ้เหี้ยอันนี้เจอ
影分身の術。
โอ้โหคาถาแยกเงาพันล่าง ตัวนี้หรือเปล่าเอาไม่ใช่ตัวนู้นเอาไม่ใช่ตัวนี้ อุ้ยเชิญเอาไม่เอา กระสุนมีกระสุนไม้ อุ้ย เอา ลูกซองแม่งไปไหนเนี่ย มานี่เลยมานี่เลย โอ้ยตายสักที โอ้ยเสร็จภารกิจละไปดีกว่า กูไม่ทำละไม่ไหวแล้วโอ้ เฮ้ยนี่มัน โอ้ เสือกไอ้สัตว์ เสือก ไปไกลเลยนะ